ย่างไม่ทันอยู่คนเดียวสมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ <laughs> ปลาหมึกย่างเจ้าเดิมอีกแล้วฮะ ของถมนะฮะ แล้ว ไม้ละ10 บาทนะคะ ฝั่งโน้นเหมือนเดิม ไม่เคยคิดจะขึ้นราคาบ่ <laughs> พูดเล่น <laughs> พูดเล่นอย่าขึ้นนะตัว อย่าขึ้นนะเขาพูดเล่น <laughs> ปลาหมึกเจ้าเก่ารีวิวรอบสอง
70 บาท
<laughs> 10 บาท 10 บาท ฝั่งโน้นยังไม่ขึ้นราคานะคะ ย่างเตาถ่านนะคะ น้ำคนเดียวไง ย่างไม่สุก ย่างไม่ทัน ไม่ใช่ไม่สุก ลูกค้าน้ำจิ้มผสม ฝนก็จะตก คนก็จะกิน จิ้มสองอย่าง
30ได้แล้วจ้า
ขายดีค่ะเจ้านี้ มันจะว่างเนาะ นี่ก็เพิ่งยุ่งงานที่ร้านก็เพิ่งเสร็จมาเนี่ย ไม่งั้นก็ไม่ได้มาคลองถมหรอก
อ๋อทางนี้เหรอ
ช่วงนี้งานเริ่มเข้าแล้วค่ะ งานที่ร้านเริ่มเข้าแล้ว ย่างไม่ทันค่ะ ต้องการรับสมัครคนงานไหมนี่จะได้บอกไปใน YouTube เนี่ย
ไม่ค่ะ
ค่าแรงคิดไงคะคุณขา ฉันขอปลาหมึกกินฟรีได้ไหมคะ <laughs> แม่ไม่เอาค่าแรง ขอกินปลาหมึกฟรี สองไม้พอ ไม้ใหญ่ <laughs> ไม้ละ3 ขอไม่ถ่ายลูกค้านะคะแต่ลูกค้ายืนรอ
อันที่สามนับจากทางนู้น
อะไรมาลูกค้าเยอะค่ะ ขายดีค่ะเจ้านี้ น้ำจิ้มอร่อยนะ ควรผสมนะคะ อร่อย น้ำจิ้มผสมอร่อย <laughs> มีการบอกเขาควรผสมอีก
4 5 6 7แล้ว
เอาให้ครบ100นะคะ ตัวเองเจ๊แม่ค้าจะได้กลับเร็วๆของผมมาก็มาอุดหนุนนะคะ ทางเข้าพอดีเลยจ้ะ เจ้านี้จะวุ่นวายตลอดเนี่ย เจ้านี้จะขายแบบวุ่นวายตลอด ไม่ได้พักนะคะ
เอาแล้วใช่ไหม
ขายดีมาก เยอะมาก เพราะว่าน้ำจิ้มเขาอร่อย แล้วก็ไม้10 บาทก็เยอะด้วยนะคะ ไม้ใหญ่ ไปต่อ เผื่อจะได้สัก5 นาที อันนี้ที่ย่างนี่เขาจองนะคะ แต่ละเจ้าแล้วก็จำแม่นด้วยนะ ใครเป็นใคร แต่บางทีก็มีมั่วจำผิด
ลูกค้าจำ
<laughs> แม่ค้าไม่รู้จะไม่ได้แจกบัตรคิวอ่ะ อาศัยความจำเอา ฝนตกอ่ะ ฝนตกไล่ของถมเนี่ย ขนาดทำคนเดียวนะ ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เตาถ่านนะ 10 บาท ยืนช่วยหลบฝนอยู่จนฝนหยุดแล้วเนี่ย ขายไม่ได้ว่างเว้นเลย ไข่30ค่ะ เนื้อ10 บาท ดีมากมาก
ไข่แค่30
ลุงกินน้ำ นานๆจะเห็นนาที กิน10ไม้เลยวันนี้
เขาเอาออกมาใหม่แล้ว
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ลองถามไป
อ้าว
ขายดีมาก
อ้าวดูกีดูกีดูกียืนทาน โอ้
ลุย
ดูอาดูกีอาปากโอ้ดูนางกินอร่อยอ่ะ ไหนไหน ดูลูกชิ้นหน่อยโอ้ดู
กินตัวไม่ใหญ่นะ
แซ่บ
โอ้แซ่บเวอร์เลยเธอ
น้ำจิ้ม
โอ้ดูเธอกินสิ
น้ำจิ้มต้องผสมอ่ะอร่อย
โอ้ดูนางแกกินสิเหมือนนางหิวมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มผสม อ่ะ นางมายืนขายของด้วย
อืม อืม
กินด้วยบอกว่า
เออ
ให้จ้างทำงานหน่อยขอค่าแรง2ไม้
อื
ไม่เอาอีก
ม อืม
ดูว่าเล่นตัวจนเจ้าของร้านลุย
ลุยเอาโอ้ดูนางกินไม่รู้จักโตเลยจ้ะ
น้อยค่ะเลยไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวคนย่างไหม
ไม่เป็นไรค่ะคุณย่างอายค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะได้
โอเค อืม
จวดจวด
โอ้ยวดยวดเลยโอ้ยคนถ่ายคลิปน้ำลายยืดเลยเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ด้วยนะคะ Thank you for watching. Please like, share, subscribe. Bye bye. สวัสดีค่ะ